มาลองเรียนรู้คำขอบคุณทั่วโลก อันแรกเลยอินโดนีเซียเนอะเอ้า ยังไม่ได้พูดเลยเลย Gracias Gracias อู้ได้อยู่นะโอ้อันนี้ยากว่ะ ดักตะกุกะจิกิดากุจุเฮ้ยดากจุกะจิกะจุกะเจดุกะจูกะจิกะเจดอกจูกะจูกะจิกิดิกะเอ้าได้เว้ย Merci Merci เออได้ว่ะ Danke Danke شكرا شكرا ชูกัน ชูกัน شكرا เออเอาอะไรอีกอะโอบากาเดเอาเอาได้วะありがとうございます Salamat po เออ thank you ครับ เออ 감사합니다 감사합니다 นี่ Kiitos อืม